สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาอธิบายแบบฝึกหัดบทที่ 7 ข้อที่ 1 ค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ เราจะต่อกาวของ ESP 8266 นะคะ เข้ากับช่องลบของบอร์ดค่ะ และต่อ 3 โวลต์นะคะ เข้ากับช่องบวกของบอร์ดค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะนำตัวพอร์ตนะคะมาเสียบที่บอร์ดค่ะ แล้วก็ต่อขาแรกนะคะ เข้ากับกาวค่ะ โดยเสียบสายไฟให้ตรงกับขาแรกและเสียบเข้ากับช่องลบค่ะ ขาที่ 2 นะคะ เสียบเข้ากับ A0 ของ ESP 8266 ค่ะ ส่วนขาสุดท้ายนะคะ เสียบเข้ากับช่องบวกก็คือ 3 โวลต์ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเสียบหลอดไฟ 2 หลอดค่ะ โดยจะเสียบตัวต้านทานนะคะ กับหลอดไฟขาสั้นค่ะ เข้ากับช่องลบนะคะ แล้วก็เสียบสายไฟ ไฟสีแดงนะคะ จะเสียบเข้ากับ D6 ส่วนไฟสีเหลืองจะเสียบเข้ากับ D5 ค่ะ หลังจากต่อไฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อจอ LCD ค่ะ โดยต่อกาวเข้ากับกาว VCC ต่อเข้ากับ 3 โวลต์ SDA เข้ากับ D2 SCL เข้ากับ D1 ค่ะ แล้วก็มารันโค้ดดูผลลัพธ์กันค่ะ
ในส่วนของแบบฝึกหัดที่ 3 ข้อที่ 2 เราจะมาดูจอ LED ก่อนนะคะ ดวงแรก LED 1 เป็นค่าที่สูงที่สุด ดวงที่ 2 LED 2 คือเป็นค่าที่ต่ำที่สุด ถ้าหมุนพอร์ตไปเรื่อยๆ ถ้าค่า LED 1 มากกว่า LED 2 หลอดไฟดวงแรกจะสว่างกว่าหลอดไฟดวงที่ 2 ถ้าค่า LED 2 สูงกว่า LED 1 หลอดไฟดวงที่ 1 จะสว่างน้อยกว่าหลอดไฟดวงที่ 2 ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ